สวัสดีค่ะ พวกเรา iWish ค่ะ วง iWish ของพวกเรานะคะ เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปไอดอลค่ะ มาจากค่าย MCA Entertainment นะคะ
ค่ะ โดยคอนเซปต์ของพวกเรานะคะ ก็จะเป็นวงที่มีความน่ารักสดใสนะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มผู้หญิงที่มีความอ่อนหวานค่ะ แต่ภายในความอ่อนหวานก็ซ่อนไปด้วยความน่ารักแล้วก็สดใสค่ะ พร้อมจะเป็นพลังที่ทำให้ความฝันของทุกคนเป็นจริงค่ะสำหรับชื่อของวง iWish นะคะ ก็มาจากวลีนะคะที่มาจากอธิษฐานนะคะ คือเวลาเราจะอธิษฐานเราจะพูดว่าฉันขอหรือฉันอยากนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อวงของพวกเรา iWish ค่ะ
ค่ะสำหรับวงเรานะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งหมด เจ็ด คนนั่นเอง ค่ะสำหรับ character ของแต่ละคนนะคะ อย่างสาวคนนี้ก็จะมีความแบบว่าเรียบร้อย แต่ก็มีแอบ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 มีอะไรคะแอบมีอะไรความอะไรคะ
แอบมีความสวยอยู่เต็มหัวใจ
เนี่ยแหละค่ะ วงพวกหนูเป็นแบบนี้แหละค่ะ
Character หนูใช่ไหมคะ หนูก็จะแบบเออเป็นผู้หญิงหวานๆแต่ว่าก็มีความแบบเปรี้ยวนิดๆ เป็นแบบหวานแบบเปรี้ยวติดปลายช้อนอะไรแบบนี้
อ๋อสำหรับจริงจังนะคะ ก็จะเป็น character แบบเอ่อเด็กสาวนะคะที่ยังอยู่ในวัยรุ่นนะคะแล้ววัยวัยรุ่นที่เด็กๆนะ <laughs> แล้วก็มีความแบบดื้อนะคะ แล้วก็ซุกซนนิดนึงอืมค่ะ แบบซุกซนเหมือนแมวงา
นะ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 อยากพบเธออีกแล้ว
ค่ะสำหรับซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะ ชื่อเพลงว่าอยากเจอนะคะ ซึ่งความหมายของเพลงเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าเป็นหญิงสาวกลุ่มคนหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าเฝ้าคิดถึงหรืออาจจะเป็นเฝ้าคำนึงถึงสักคนหนึ่งว่าเอ๊ะเขาจะมีความแบบคิดถึงเราบ้างไหมในเวลาที่แบบต้องห่างไกลกันหรือว่าไม่เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นความสงสัยว่าเอ้ยเขาจะคิดถึงเราบ้างไหมเขาจะนึกถึงเราอะไรบ้างเหมือนที่เราคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่าค่ะ ประมาณนี้
ค่ะก็ การถ่าย เอ็ม วี ของพวกเราทั้งสองวันนะคะ พวกเราก็ตื่นเต้นกันมากใช่ไหมคะ ค่ะ ถึงแม้ว่าพวกเราจะตื่นเต้นแค่ไหน แต่พวกเราก็ทำออกมาเต็มที่ที่สุดค่ะ พวกเราแบบตั้งใจกันมาก ทุกคนตั้งใจกันมากจริง ๆ ค่ะ พวกเราซ้อมกันประมาณ สอง เดือนค่ะ แต่ว่าใน สอง เดือนนี้ก็คือซ้อมกันแบบเกือบทุกวันเลย อย่างเช่นแบบอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ ประมาณ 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 สี่ถึงหกวันค่ะ บางวันก็ทั้ง เจ็ด วันเลยค่ะ ช่วงที่ใกล้ถ่าย เอ็ม วี อย่างเช่น อาทิตย์ที่แล้วก็ซ้อม เจ็ด วันเลยค่ะ
เมื่อวานก็มาออกกองตั้งแต่ตีห้าครึ่งค่ะ ก็เริ่มแต่งหน้าทำผม แล้วก็คือเราจะถ่ายชุดสีชมพูก่อน แต่ชุดสีชมพูเนี่ยก็คือเราถ่ายทั้งวัน แล้วก็จะมีชุดสีขาวที่เป็นแบบชุดนอนแบบเวนดี้อะไรเงี้ย ก็จะถ่ายตอนกลางคืน ก็คือตอนใส่ชุดสีชมพูก็จะมีความแบบหวานๆ แล้วก็แบบตาม character แต่ละคนค่ะ อย่างเมื่อวานก็สนุกมาก แล้วก็แบบว่าเหมือนเป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยเนาะ ก็เลยแบบว่าตื่นเต้น แต่ว่าก็ทำออกมาได้ดีค่ะ ค่ะ อย่างชุดวันนี้ก็เป็นชุดที่มาถ่ายใน เอ็ม วี แบบ part part เนี้ยวันนี้จะเป็น part story ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นชุดที่เข้ากับ character แต่ละคนเลยค่ะ
ก็อยากจะฝากผลงานของพวกเราวง iWish นะคะ ซิงเกิลแรกของพวกเรากำลังจะออกแล้วนะคะ ชื่อเพลงว่าอยากเจอ Wish You นั่นเองสำหรับใครที่อยากจะติดตามวงน้องใหม่สดใสซาบซ่าของเรานะคะ สามารถติดตามได้ในทุกทุกๆช่องทางนะคะโซเชียลมีเดียนะคะ และทุกช่องทางการสตรีมมิ่งนะคะ สามารถ search ได้จากคำว่า iwish dot official นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะติดตามพวกเรา ซึ่งหนูแนะนำว่าควรกดติดตามไว้นะคะ พวกเรามีอะไรเด็ดๆมาปล่อยให้ทุกๆคนได้ติดตามรับชมกันอย่างตลอดแน่นอน สามารถ search ได้จากชื่อของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ตามด้วย iWish นะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากติดตาม iWish ด้วยนะคะ บ๊ายบาย